โอเคตอนนี้เราก็จะเตรียมตัว ไปกันต่อ นี่เดี๋ยวเราจะมาหวดกับลุงเอ็กซ์กันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปดีๆนะครับพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้นะครับนะ แอท พี เอ อาร์ นะครับหนึ่งหกแปดนะครับสำหรับสายปั่นนะครับผมบอกเลยนะครับ แจกจริงแจกชัวร์นะสำหรับสายปั่นนะครับอย่าลืมนะครับ แอท พี เอ อาร์ นะครับหนึ่งหกแปดนะครับมีแอดด้วยนะทุกคนไป โอเคครับก็กล่าวสวัสดีครับก็มาพบกับช่องเกตตี้เอสอาร์นะครับเอ้ยไม่ใช่ช่องโอ๊ตละก็โอ๊ตนะครับ
จะมานั่งชมหมอกชมวิว
อ๋อเหรอ อุ้ยทำไมหน้ากลมหมดซาลาเปา โอเคตอนนี้เราก็จะเตรียมตัว ไปกันต่อ แต่รถเราต้องอุ่นเครื่องนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้รถมาเล่นเปล่า ได้รถมาเล่นเปล่า
เอาไม่พี่
โอเค เขาจะออกกันยัง ใส่ถุงมือปิดข้างมาทุกคนเดี๋ยวแล้วนะ เราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับนะแล้วก็ขี่ เรื่อยๆชิวๆ แล้วฮะ เออกันสบัด พี่แม็กอะ พี่แม็ก นี่เดี๋ยวเราจะมาหวดกับลุงเอ็กซ์กันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ไปเราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้ยเป็นไร เป็นไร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  เหมือนเรือจะหลุดนะทุกคน เหมือนเรือจะหลุด เอ้าก็ไม่มีอะไรหลุดนี่หว่า ไม่รู้ขี่มาแล้ววอดับไปเลย ขี่มาแล้วมันวอดับไป ต้องยันเหรอพี่ ไม่หลุดนะ ไม่หลุดนะ เรือก็ไม่หลุด ลองยันดูก่อน ขี่มาแล้วว่าดับไปเฉย ไม่รู้เป็นไร ฮะ เออ มันก็ปกตินะ ไม่ใช่เขาเหวี่ยงขาดอ่ะ แต่กี่มามันว่าดับไปเฉย เปิดเช็คมาละฮะ ยกเหรอ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ก็เมื่อคืนคือเรามาถึงแต่เมื่อคืนแล้วแต่คือแบบว่าสภาพแต่ละคนคืออิดโรยมากๆเลยนะครับทุกคน
หนักไปหน่อย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ มีสระว่ายนงสระว่ายน้ำด้วยแต่เมื่อคืนแบบหนักไปหน่อยมีเดินเซตกลงตกน้ำอาจจะ ล่าสุดพี่โอ๊ตโดนโยนลงน้ำแบบว่าทั้งเก้าอี้เลยนะอืมก็ประมาณแบบว่านะ นั่นแหละ แต่เดี๋ยวเราจะทำการยกรถขึ้นแล้วก็จะไปกันต่อนะแต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะก็ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะให้ชมบรรยากาศประมาณรอบข้างประมาณเท่านี้เอ้ยน้อง ตื่นยังเนี่ย ดูสภาพเดินออกมาเหมือนคนแบบไร้วิญญาณแบบว่าไม่มีวิญญาณออกมาเลยนะ ก็คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะถ้าฝากชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพี่โอ๊ตด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
Two, three,